บาดนี่มาฟังนิทานก้อมเลี้ยงหลวงพ่อกับเณรน้อย หลวงพ่อน้องคุ้ย มีหลวงพ่อกับเณรน้อยอยู่นำกันสององค์วัดนี่ก็เลย มื้อหนึ่งยามมื้อเช้ามาแล้วบาดนี่ เณรน้อยก็เตรียมตัวออกบิณฑบาต หลวงพ่อก็บ่ทันได้ห่มผ้าอยู่
เอ้าหลวงพ่อ คือบ่ห่มผ้าว่าไปบิณฑบาต
บ่ห่วยไปโลดน้อยเจ้ามื้อนี่ซั่น ข่อยเป็นจังไดบุซั่นคือสิถือขี้ไข่นี่ละซั่น
โอ้ว่ามันขี้คร้านบ่น้อ
เณรน้อยไปบิณฑบาตผู้เดียวมื้อนั้น ย่างไปนำบ้านน่ะบ้านก็ห่างๆกันดอกว่า
โอ้ยหาเอ้ย
ซุ่มผู้ใดล่ะนี่ว่าซั่น
โอ้ย
คันหลวงพ่อบ่ไปนำนี่เณรน้อยก็บ่ค่อยไปสุดบ้านปานใดเด้ ไปฮอดแยกก็งวกหน้างวกหลัง
ลัดเอาดอกเว้ย
ซั่นเณรน้อย
นั่นฮอดวัด
มาฮอดเฮียนหนึ่งบัด แม่ออก
โอ้ยไอ้จัวเอ้ยมนทาจะข้าวแนวท่าน
แม่ออกมนต์เณรน้อยให้ทา บ่ทันใส่บาตรนะ
โอ้ยรบกวนทาจะข้าวนะเถอะจัวน้อยเอ้ย เอาเร็วๆแน่แม่ออกท่าน
อืม แม่ออกกลับมาใส่บาตร
โอ้ยย่างเร็วก็บ่ได้เจ็บขาจัวน้อยเอ้ย หลวงพ่อไปไสน้อคือได้มาผู้เดียวน้อเป็นบาตร หลวงพ่อก็บ่ไปไสดอกนั่งเซเวอยู่วัดนั่นละว่าท่าน โอ้ยช่วงนี้ก็ยากอยู่จัวเอ้ยบ่ได้ไปวัดไปว่าจักเที่ยท่านยากให้ยากหน้า
เณรน้อยก็บ่ปากบ่เว้าหยังดอกสงบเสงี่ยมตัวล่ะ แม่ออกก็เลยว่า
น้องคุ้ยก็ฮอกก็ออกคันสิอ้อมก็คือสิบ่ทันจังหันดอกไอ้จัว บ่ทันได้อ้อมก็เอามาโลดแม่ออกสิให้แม่ออกค้ำเพิ่นเฮ็ดให้ดอกบ่แม่นสิไข่ก็ตำบักหุ่งอยู่บ่เอาจังซั่นบ่เฮ้ยไอ้จัวกะท่านกะทาจะข้าวเด้อสิห่อมาให้จะข้าวท่านมนทาจะข้าวท่านเดี๋ยวสิห่อใส่บาตรจักหน่อย ห่อได้หลายโลดไม่ออก
เณรน้อยก็ยิ้มทาบ่แล้วได้ยินว่าน้องคุ้ย
วางใส่ฝาบาตรนะไม่ออก
ท่านแม่ออกใส่บาตรแล้วก็สาธุ เณรน้อยได้น้องคุ้ยแล้วกลับมาวัดแล้วบาดนี้หลวงพ่อเหลียวเห็นก็ห่วย อ้อมบ้านบ่ละน้อยแม่นหยังล่ะอยู่ฝาบาตรนั่น
ของดีต้นหลวงพ่อ
หึ มาเบิ่งกันน่ะ เณรน้อยอุ้มไปให้หลวงพ่อเบิ่ง โอ้มันเป็นหยังล่ะน้อยนี่ท่าน หลวงพ่อบ่ฮู้จักน้องคุ้ยอืมเกิดดนซื่อ
ๆเออของแซ่บต้นหลวงพ่อนี่ท่าน
ไปไปไปซั่นน่ะเอาไปให้แม่ออกคำเฮ็ดเด้อว่าซั่น เหลียวเบิ่งซีนมันก็เป็นตาแซ่บอยู่ดอกน้อยว่าซั่นบ่เป็นตาค่าแขวโกนปานใดไปไปว่าซั่น มื้อนั้นหลวงพ่อก็ได้สัน ต้มน่องงัวอ้อมน่องงัวแล้วบาดนี้ แซ่บหลายอืม จนว่าเณรน้อยได้เทียนถ้วย ฮะ จังซี่ได้เว้ยน้อยท่าน พอตาสันแล้วแล้วบาดเณรน้อยเมียนพาเข้า แม่ออกก็เมียเบิดแล้วละ หลวงพ่ออิ่มขนาด จักสิอิ่มบ่อิ่มละ จนสิลุกย่างบ่ไหวแล้วหลวงพ่อเณรน้อยก็หัวขวนอยู่ตั้งแต่ลุกย่างก็สิลุกบ่ได้หลวงพ่ออิ่มหลาย มื้อหลังมาบัดน้อยมานี่ขนาดน้อยว่าท่านหลวงพ่อเอิ้นเณรน้อย
โอ้ยมีธุระอันใดน้อขะหน่อย
ว่าท่านหืมถามแน่หน่อยท่านหลวงพ่อว่าอันเจ้าไปเอาอันอันแซ่บๆมาแต่ไสมื้อนั่นว่าท่าน น้องคุ้ยเห็นบ่เออนั่นละ
เฮ้ยสิยากหยังหลวงพ่อ
ว่าท่านเณรน้อยว่า
ยามมันฉี่เงื้องนางขึ้นฉี่สุดดากแดงๆเฮาก็จกเอาโลดตัวสิไปยากหยังว่าซั่นขนาดมือผมน้อยๆนี่จกได้ซ้ำนี่ซั่น คันหลวงพ่อนี่บอกว่าแฮงสิได้หลายคักว่าซั่น
อู้แม่นอยู่หน่อยมือข่อยใหญ่นี่ยังสิได้หลายเด้เนาะว่าซั่น
โอ้ยได้หลายล่ะเนาะแต่มือผมน้อยๆยังได้ซ้ำนี่ล่ะหลวงพ่อซั่น
เออแม่นอยู่หน่อยว่าซั่นมื้อหน้าข่อยที่เป็นผู้จกเอง เจ้าถ้าเบิ่งโลดบาดนี้ว่าซั่น
โอ้ยมันก็สุดเท่านั้นแล้วหลวงพ่อซั่น
เออไปหน่อยไปหาเรียนได้มื้อหน้าข่อยสิจัดการดอกว่าซั่นเอ๊ะ หลวงพ่อเด้อโอ้ยเสร็จแล้วเพิ่นคิดในใจฝันหวานมันต่อไป มื้อต่อมาแล้วบาดนี้ หลวงพ่อกับเณรน้อยก็ไปบิณฑบาตน้อยว่าซั่นเจ้าไปเซ็นใดมื้อนั้นน่ะ ทางใดซั่น
เอ้า ก็ตีนบ้านนี่แล้วหลวงพ่อท่านนี่เลาะเฮียนไม่ไงอยู่นี่ล่ะงัวควายหลายว่าซั่น
เออป้าน้อยไปเซ็นเก้าเจ้าละน้อยว่าซั่น ไปเท่าแล้วบาดนี้ หลวงพ่อญาติมันน่านฮอดหลายกับพาเณรน้อยลัดไปประทั่วทีบตัว ไปฮอดตีนบ้านบาดนี้พอดี
หลวงพ่อหลวงพ่อท่าน ควายกำลังขี่พอดีหลวงพ่อท่าน นั่นละโตการมันเลยจัดการเลยหลวงพ่อท่าน
เอาอุ้มบาตรไว้น้อยท่านเสร็จข่อยละบาทนี่ท่าน ควายกำลังสิขี่หลวงพ่อแล่นใส่เลยแล้วบาดนี้ พอตะควายขี่สุดจกบ้วยรถดากควายยุ่มมามือบาดนี้พาหลวงพ่อแล่นมานี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยย่อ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 ท่านย่อบันไดมันก็ว่าอยู่แล้วควายบาดนี้
เณรน้อยหัวขวนหลวงพ่อว่าแย่กันท่านหลวงพ่อแย่กันท่าน
นั่นเณรน้อยว่า หลวงพ่อแล่นน้ำควายเห็นตะผาเหลียงปิวแวง
แย่กันท่านหลวงพ่อแย่กันท่าน
เณรน้อยหัวขวน
<laughs> โอ้ยแย่กันท่านหลวงพ่อ
ท่านเณรน้อยเทิงฮ้องบอกเทิงหัวขวนแล้วหัวงัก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 หัวขวนหลวงพ่อไหลโอ้ย เอาไปเอามา เณรน้อยอะใจขาดซะแล้วหันใจว่าท่านบาดนี้ ตายยืนยิงแขวแกกแทรกบาดนี้ หลวงพ่อด้วยบาดนี้ถ้าเพิ่นสิ หลุดดากควายได้เอ๊ะโอ้ยห่ามึงเอ้ย มึงเด้อท่านศูนย์ในเณรน้อยแล้วบาดนี้ อืมคือตัวคักแค่น้อยว่าท่านมาหอดมากอกทื่นพังโลดเต้นน้อยลมทวนโลด ห่วย เป็นจังได๋ล่ะบาดนี้ท่านหลวงพ่อบักกอกเฉินไปซื่อคือยังล้มบ่ลุกล่ะบาดนี้ว่าท่านงวกหน้างวกหลังน้อยน้อยน้อยว่าท่านน้อยว่าท่านหึปลุกจังได๋เณรน้อยก็บ่ลุกบาดตายซื่อๆบาดนี้เอาเฮ็ดจังไดน้อบาดนี้หลวงพ่อก็เลยโอ้ยคือบักกอกเที่ยเดียวก็ตายเณรน้อยตายยิ้มอีกต่างหากที่บาดนี่หลวงพ่อเบิดแนวสิเฮ็ดก็อุ้มเณรน้อยเมียวัดเท่านั้นแล้วอ๋อจบซ้ำนี่ล่ะหลวงพ่อน้องคุ้ย